แกะกันหน้าบ้านเลย ดูข้างในต่อ อ๋อ หนึ่ง สอง สาม Saucony Endorphin Pro สาม ครับ สีชมพูบานเย็น อืม อ่ะ ดูรอบตัวหน่อย บนหนึ่งรอบ รอบสอง ด้านบน ด้านล่าง ตรงบริเวณเอาโซครับ ตาเป็นอย่างนี้นะ ด้านหลังแบบนี้นะ อย่างนี้นะ ดมกลิ่น อืม อืม ก็กลิ่นรองเท้านะ ประมาณนี้นะครับ โอ้ แต่ feeling foam นี่ดีมากเลย เดี๋ยวรอรีวิวนะครับ สำหรับ Saucony Endorphin Pro สาม นะครับ ที่มีเปลี่ยนโฉมใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นยังไงรอติดตามนะครับ บ๊ายบาย